بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สลามนักเรียนศูนย์การเรียนรู้ของมัสยิดอิกอมะตุลมุมินีนนะคะ พบกันในวิชาหะดีษค่ะ หะดีษที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ เราเรียกว่าหะดีษกุดซีค่ะ หะดีษกุดซีเป็นหะดีษที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสนะคะ ได้ตรัสเอาไว้ แล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ถ่ายทอดคำพูดของอัลลอฮ์มาอยู่ในหะดีษค่ะ หะดีษบทนี้นะคะ บันทึกโดยท่านอิหม่าม บันทึกอยู่ในซอฮีฮ์ของอิหม่ามอิบนุฮิบบานนะคะ รายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์และสายรายงานอื่นๆค่ะอันอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอลากอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอลัลลอฮุอัซซะวะญัลละวะอิซซะตีลาอัจมะอูอะลาอับดีคอฟัยนีวะอัมนัยนีอิซาคอฟะนีฟิดดุนยาฟะอัมอัมมานัตฮุยอมัลกิยามะฮ์วะอิซาอัมนะนีฟิดดุนยา อะคอฟตุฮูฟิลอาคิเราะห์ฟีซอฮีฮ์อิบนุฮิบบาน รายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะคะ แจ้งว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า และด้วยเกียรติของข้า ข้าจะไม่รวมในบ่าวของข้าซึ่งความกลัวทั้งสองและความปลอดภัยทั้งสอง หากว่าเขาได้ยำเกรงฉันหรือกลัวฉันในโลกดุนยา แน่นอนฉันจะให้ความปลอดภัยแก่เขาในวันกิยามะห์ และถ้าหากว่าเขาปลอดภัยจากฉันหมายถึงไม่กลัวต่ออัลลอฮ์ในโลกดุนยา แน่นอนอัลลอฮ์จะทำให้เขามีความหวั่นกลัวในโลกอาคิเราะห์ค่ะ หะดีษบทนี้นะคะ บันทึกอยู่ในซอฮีฮ์ของอิหม่ามอิบนุฮิบบานค่ะ จากตัวบทหะดีษนะคะ เป็นคำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคะ ได้ตรัสไว้ด้วยพระองค์เองว่าด้วยเกียรติของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะไม่รวมว่าในบ่าวคนหนึ่งจะมีทั้งความกลัวและความปลอดภัยอยู่ในเวลาเดียวกันทั้งสองอย่าง ถ้าคนหนึ่งคนใดที่เขายำเกรงต่ออัลลอฮ์ในโลกดุนยา อัลลอฮ์จะให้ความปลอดภัยแก่เขาในวันกิยามะห์ในโลกอาคิเราะห์ อันนี้คือง่ายๆ เบสิกธรรมดาเลยว่าเมื่อดุนยาเรายำเกรงต่ออัลลอฮ์ ดุนยาเรามีความละอาย เรามีความกลัวต่ออัลลอฮ์ แน่นอนเราจะได้รับความปลอดภัยจากพระองค์ในวันกิยามะห์ค่ะ วันกิยามะห์ซึ่งเป็นวันที่มนุษย์ทั้งหลายต่างจะพาวิ่งหนีจากคนที่ตัวเองรัก ความตื่นกลัวและความน่าสะพรึงกลัวของวันกิยามะห์ทำให้ทุกคนไม่มีความรู้สึกว่าปลอดภัยเลย แต่ถ้าใครเมื่อในโลกดุนยาเขาได้มีความยำเกรงและเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ วันกิยามะห์เขาจะปลอดภัยอยู่อย่างสงบค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ ใครก็ตามที่ดุนยาเนี่ยไม่ได้มีอัลลอฮ์อยู่ในหัวใจเลย นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ให้ความกลัว ไม่ให้ความยำเกรงใดๆต่ออัลลอฮ์เลยในโลกดุนยานี้ ใช้ชีวิตประดุจดังว่าตัวเองเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองนะคะ ในดุนยานี้ไม่มีสิ่งใดจะทำให้เขายำเกรงได้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะบอกกับเขาแบบนี้ค่ะว่า ใครก็ตามที่ในโลกดุนยาเขาไม่ได้ให้ความปลอดภัยหรือไม่กลัวต่ออัลลอฮ์เลย อัลลอฮ์จะทำให้ความหวาดกลัวเข้าไปในหัวใจของเขาหรืออยู่กับเขาในโลกอาคิเราะห์ค่ะ วันกิยามะห์เป็นวันที่พวกเราทุกคนต่างสะพรึงกลัวนะคะ และเราก็รู้ดีว่าวันนั้นไม่มีสิ่งใดที่จะ ให้ความปลอดภัยใดๆได้ บุคคลที่ได้อยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์เจ็ดบุคคลก็เนื่องจากเขาทำการบริจาคทาน เนื่องจากเขาทำความดีต่างๆ ในขณะเดียวกันบุคคลต่างๆ ก็ต่างจะพากันกรีดร้องวิ่งหนีจากคนที่ตัวเองรัก เพราะไม่อยากจะได้ยินเสียงร่ำไห้หรือความกลัวเกรงหรือสภาพความสะพรึงกลัวของวันกิยามะฮ์ที่มันจะเกิดขึ้น ดังนั้นหากว่าเราอยากจะปลอดภัยในวันกิยามะฮ์หากว่าเราอยากจะสงบสุขในโลกอาคิเราะห์ในดุนยานี้เราจะต้องรวบรวมไว้กับตัวเอง ซึ่งความยำเกรง ความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเรามีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์แล้วต้องมีความหวังด้วยค่ะสำหรับบรรดาคนที่เป็นผู้ศรัทธาทั้งหลายต้องมีความหวังและความกลัวในเวลาเดียวกัน เราหวังว่าอัลลอฮ์จะตอบแทน เราหวังว่าจะได้เข้าสวรรค์ เราหวังว่าการงานของเราจะถูกตอบรับ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องกลัวค่ะ กลัวว่าเราจะไม่ตอบรับการงาน กลัวว่าเราจะไม่ได้เข้าสวรรค์ กลัวว่าเราจะไม่เป็นที่พึงพอพระทัยต่ออัลลอฮ์ดังนั้นเมื่อเรามีสองอย่างยิ่งอยู่ในตัวเรา มีทั้งความกลัวและความหวัง เราจะได้รับความปลอดภัยในโลกอาคิเราะห์เนื่องจากดุนยาเรายำเกรงต่อพระองค์ค่ะ ฝากหะดีษบทนี้ด้วยนะคะ อัลลอฮ์ตรัสว่าด้วยเกียรติของข้า ข้าจะไม่รวมไว้ในบ่าวของข้า ซึ่งความกลัวทั้งสองและความปลอดภัยทั้งสอง หากว่าเขายำเกรงต่อข้าในโลกดุนยา ข้าจะให้ความปลอดภัยแก่เขาในวันกิยามะฮ์และหากว่าเขาไม่ยำเกรงต่อข้าในโลกดุนยา ข้าจะให้ความหวาดกลัวเข้าไปในหัวใจของเขา อยู่ในตัวของเขาในโลกอาคิเราะห์ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์